อันนี้จะเป็นการ ให้ดูเปรียบเทียบตัว Eken เอช หก เอส นะครับ ซึ่ง อันนี้ใช้มาตรง เอช หก เอส เนี่ย X เป็น Action Camera ที่ใช้มาต้องนานละประมาณ เกือบจะสองปีเข้าไปละ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบ อันนี้ใส่เคสเข้าไปแล้วนะครับ ของไอตัว Redmi เก้า ซี เนี่ย ใส่เคสสีแดง จริงๆตัว body มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะให้ดูครั้งที่แล้วในคลิปที่แล้วนี่ที่โชว์ตรง Introduction เนี่ยนะครับนะมันมันวางเพียงใส่ตัว มือถือกลับด้าน แต่จริงๆเวลาถ่ายทำถ่ายทำเนี่ยนะครับนะครั้งคลิปที่แล้วเนี่ยก็ได้ได้กลับด้านให้ถูกต้องละนะครับ เห็นนะ body เป็นสีน้ำเงินอยู่ ครับอันนี้เป็น Redmi เก้า ซี อ่า ภาพ ภาพนะครับ ของ Redmi เก้า ซี กับตัว เอช หก เอส เนี่ยโทนสีมันใกล้เคียงกัน ถ้ามีถ้าภาพมันมีขนาดเล็กนะ เวลาที่ทำทำคลิปเนี่ยมันแทบจะแยกไม่ออกเลย นะครับนะแต่ว่าถ้าเวลาเรามาขยายภาพขนาดใหญ่ดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกัน แต่จริงๆว่าโทนสีใกล้เคียงกันนะครับ โทนสีใกล้เคียงกัน อันนี้เป็น Redmi เก้า ซี อยู่ แต่แต่ในระดับมุมมองภาพตามปกติ ไม่ได้ใช้ เอ ไอ เอาละครับ อันนี้จะเป็น ในส่วนของ Eken เอช หก เอส นะครับ Action Camera เราจะเห็นว่าภาพมันมีมุมโค้งอยู่บ้าง แต่แต่มุมโค้งเนี่ยไม่มากเท่ากับไอ้ของไอ้รุ่น Action Camera ไอ้ Sport Action Camera นะครับ เราจะเห็นว่า โทนสีนี่ใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันกับกับของไอ้ ตัว Redmi เก้า ซี นะครับ เก้า ซี จะออกออกไปทางสีไอออก ขาวๆหน่อย แต่ของ Redmi เก้า ซี ออกจากโทนเหลืองกับแดง ในส่วนของเสียงนะครับจะก็อย่างที่เคยบอกตั้งแต่คลิปแรกแล้วว่าในส่วนของ Action Camera เนี่ยมันไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องของการควบคุมเสียง speaker นะครับหรือไมค์ แต่ของโทรศัพท์เนี่ยมันมีการควบคุมอยู่ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าโทรศัพท์ เสียงจะเบานะครับก็คุณก็สามารถใช้แอปในการขยายเสียงได้เวลาทำคลิป แต่ส่วน Action Camera นี่ผมใช้ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้กระทั่งตัวของ Eken เอช หก เอส เนี่ย ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วก็เหลืออยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูภาพ ภาพนิ่งนะครับหรือการถ่ายภาพโฟโต้ตอนนี้แมงมุมที่ถ่ายเมื่อคลิปแรกเนี่ยนะครับกลายเป็นซากไปแล้วนะครับ <laughs> มันคงจะลอกคราบนะครับนะ เนี่ยอันนี้เลยถ่ายมาให้ดูว่าเป็นการลอกคราบแมงมุมตัวตัวเดิมนั่นแหละผมจำได้ <laughs> ลอกคราบละ อันนี้เลในส่วนของ Redmi เก้า ซี นะครับ เห็นนะครับจะสังเกตให้ชัดๆว่าจะออกโทนออกแดงนะครับแล้วก็สีจะสด นะ สีจะสดอันนี้เป็นการถ่าย ปกติอันนี้ เอช หก เอส นะครับ จะเห็นออกโทนขาวเห็นไหมครับ นะแต่สีก็ยัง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 สดออกเขียวอยู่ คือสีสดนะครับ สีค่อนข้างจะสด ถ้าเทียบกับ Sport Action Camera แล้วนี่ จะเห็นได้ชัดเจน เวลา ถ่ายเข้าใกล้ๆอ่ะแน่นอนนะครับว่าการเอากล้อง Action Camera มา ซึ่งเป็นเลนส์วายเนี่ยมาถ่ายในลักษณะของของมุมใกล้เนี่ยนะครับภาพจะย่อมมัวนะครับ เพราะว่ากล้อง Action Camera ไม่ได้ถูกออกแบบมาอย่างนี้เป็นเลนส์วายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา อันนี้ของ Redmi เก้า ซี เป็นภาพถ่าย ครับมาดูภาพของ Eken เอช หก เอส จะเห็นลักษณะของมุมโค้งนะครับถ้ายิงเป็นภาพนิ่งเนี่ยมุมโค้งจะออกมาชัดเจนมาก ซึ่งในตรงนี้นี่ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าจะทำมาเป็นภาพนิ่งต้องถ่ายด้วยความละเอียดสูง และ crop เอาตัวมุมโค้งออกนะครับเวลาทำ Portrait Eken เอช หก เอส ทำ Portrait ได้สวยนะครับ ทำ Portrait ได้สวยแต่อย่าไปอย่าไปถ่ายไอ้ไอ้ในลักษณะที่ว่าความละเอียดต่ำ นะครับ ต้องถ่ายด้วยความละเอียดสูง อันนี้ Redmi เก้า ซี จะถ่ายในมุมมองด้านบนให้ดู จะเปรียบเทียบระหว่าง Redmi เก้า ซี กับ เอช หก เอส นะครับ อันนี้ใช้ไม้นะครับ เป็นไม้ที่ยืดออก เป็นไม้เซลฟี่นี่แหละที่ที่ยืดออก แต่เป็น เป็นไม้ที่ออกแบบให้เป็นทั้ง stand แล้วก็เป็นทั้งไอ้อันนั้นด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่เป็นในเรื่องของ ของไอ้ gimbal นะครับ เป็นไม้ เป็น stand ด้วย ผมควบคุม ด้วยจริงๆมันอยู่ในกล้องอยู่ตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละ แต่ผมควบคุม Action Camera นี่ผมควบคุมด้วยไอ้ตัวรีโมทของมัน ส่วนของ Redmi เก้า ซี ควบคุมด้วยตัวไอ้ ตัว control รีโมทคอนโทรลที่ที่อยู่ตรงด้ามถือนะครับ มันจะควบคุมด้วยบลูทูธ อันนี้จะให้ดูในการถ่ายภาพ ลักษณะที่ เป็นภาพธรรมชาตินะครับ ภาพดอกไม้อะไรพวกนี้ ซึ่งมันมีขนาดเล็ก ซึ่งถ้าเราใช้ Redmi เก้า ซี เนี่ย ในการถ่ายภาพตามปกติ หรือถ่ายการถ่ายภาพมาโครนะครับ ก็จะได้ไอ ความละเอียดที่สวยงามนะครับ เนี่ยอย่างกรณีนี้เป็นการถ่ายปกปกตินะเนี่ยผมไม่ได้ใช้มาโคร นะครับยังไม่ได้เปิดมาโครในส่วนของ Eken เอช หก เอส ว่าถ้าคุณเอากล้อง Action Camera เนี่ยมามามาใช้ในลักษณะของการถ่าย มุมใกล้เนี่ยครับนะมันมันจะภาพออกจะออกจะมัวทันที เวลาที่เข้าไปในตำแหน่งที่ใกล้นะครับจะมัวทันที สำหรับอันนี้ก็เป็นการถ่ายแบบมาโคร นะระยะมาโครของ Redmi เก้า ซี อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เซนแต่ความสวยงามผมว่าจะน่าจะอยู่ที่ สี่ เซน เป็นภาพที่ออกมาได้สวยงามนะครับอันนี้ลมพัดแรงมาก เลยต้องใช้ slow motion นะครับเข้าช่วย เป็นการ slow ภาพ อันนี้ slow ภาพไปเหลืออยู่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ความเร็วลดลงนะครับ ศูนย์จุดห้า เท่า ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ นะครับ เป็น slow motion ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ นะ คุณก็สามารถทำคอนเทนต์เนี่ยออกมาโดยใช้กล้อง ที่มีอยู่นะครับนะ ในสถานที่การทำคอนเทนต์ ซึ่งการใช้กล้อง Action Camera เนี่ยการทำคอนเทนต์คือการบันทึกเหตุการณ์ การบันทึกเหตุการณ์แล้วก็เป็นระยะชัดลึก ค่อนข้างจะตายตัว Action Camera แนะนำให้ในการบันทึกอย่าไปถ่ายใกล้จนเกินไปนะครับ เพราะเป็นกล้องที่เป็นลักษณะของเลนส์วาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ถ่ายเหตุการณ์ถ่ายการท่องเที่ยวถ่ายบันทึกเหตุการณ์ต่างๆกีฬากิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภทนะครับนะ เกือบลืมบอกไปนะครับว่า Redmi เก้า ซี เนี่ย เป็นกล้องที่มีภาพสวยพอใช้ได้นะครับนะเรียกว่าในส่วนของมาโครดีมากนะครับ แต่ในส่วนของไอ้กล้องตัวนี้ไม่มี อี ไอ เอส นะครับ Redmi เก้า ซี ไม่มีระบบการการกระสะเทือนเพราะฉะนั้นภาพจะสั่นไหวได้ง่ายถ้าเวลาถ้าคุณเดินถือถ่าย vlog นะอย่าง vlog อย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นต้องใช้ gimbal ช่วย แต่ส่วนของ Eken เอช หก เอส เนี่ย มันมี อี ไอ เอส อยู่ในตัวนะครับเป็นระบบกันสั่นอยู่ในตัว ซึ่ง ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับในส่วนของของ Eken เอช หก เอส ท่านหมายว่าถ้าคุณเข้าใจศักยภาพของ อี เอส ระบบ อี เอส ของมัน นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของการเดินถือถ่ายเนี่ยนะครับ เดินเดินอย่าไป วูบวาบมากนะครับเดินนิ่งๆหรือเดินอย่างอย่างชิวๆหน่อยนะครับก็ถือว่าภาพออกมาได้สวยงามมากทีเดียว มีระบบ อี เอส อยู่ในตัวนะครับเพราะนั้นตัวไอ้สองตัวนี้ ต้องต้องต้องเข้าใจความแตกต่างมันก่อน นี่ Redmi เก้า ซี นะครับ ที่เปรียบเทียบไปดู เนี่ย ช็อตนี้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน นะครับของ Redmi เก้า ซี อยู่ด้านบนไม้ไม้ที่ถือนะตั้งอยู่ด้านบนส่วน Eken เอช หก เอส อยู่ข้างล่าง นะนี่ถ่าย ถ่ายให้เห็นชัดๆเอาละครับอันนี้เราจะมาดูเดี๋ยวจะให้ดูของในส่วนของมาโครของ Redmi เก้า ซี ซึ่งมาโครทำได้สวยมาก นะครับทำได้สวยงามจริงๆ กับอันนี้เป็น Eken H หก S ในมุมมองเดียวกันนะครับ แต่ก็คงจะไปเทียบ macro ไม่ได้เพราะว่า กล้อง Action Camera ถ่าย macro ไม่ได้นะครับ Action Camera ถ่ายใกล้เนี่ยมันจะมัวทันที